สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทฤษฎีใจ Mind Insight Podcast พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะคุยกันเรื่องจิตใจมนุษย์ และการเข้าใจตัวเอง ผ่านเรื่องราวจากประวัติศาสตร์ และจากสามก๊ก คุณผู้ฟังครับ ผมมีคำถามที่อยากชวนให้ลองถามใจตัวเองดู เคยไหมครับ ที่เรารู้สึกว่าโลกใบนี้กำลังบีบบังคับให้เราต้องวิ่งตลอดเวลา ต้องวิ่งเข้าหาความสำเร็จ ต้องพยายามเอาชนะ ต้องห้ามยอมแพ้ ต้องสู้ยิบตาเหมือนพระเอกในหนัง แต่เคยฉุกคิดไหมครับว่า ในขณะที่เรากำลังวิ่งจนเหนื่อยแทบขาดใจ เรากำลังวิ่งไปถูกทางจริงหรือเปล่า หรือเราแค่กำลังวิ่งตามกระแสโลกไปวันๆ วันนี้ผมอยากพาคุณไปรู้จักกับชายคนหนึ่งในสามก๊กครับ เขาไม่ใช่แม่ทัพที่ขี่ม้าถือง้าวไล่ฟันศัตรู ไม่ใช่กุนซือที่นั่งบัญชาการรบท่ามกลางกองทัพนับหมื่น แต่เขาคือเพื่อนสนิทของขงเบ้ง ชายผู้ที่กล้าพูดแทงใจดำพระเอกอย่างเล่าปี่ว่า หยุดเถอะ พักเถอะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเถอะ ชายคนนี้มีชื่อว่าซุยเป๋งครับ ผมจะทำให้คุณเข้าใจว่า บางครั้งคนที่เก่งจริง อาจจะไม่ใช่คนที่ลงแข่งเสมอไปครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกทฤษฎี ผมขอเล่าฉากสำคัญ เพื่อเห็นภาพตัวตนของชายคนนี้ก่อนครับ เวลาพูดถึงขงเบ้ง เรานึกถึงอัจฉริยะใช่ไหมครับ แต่คนเก่งระดับนี้ เขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เขามีแก๊งเพื่อน และหนึ่งในเพื่อนที่สนิทที่สุด ที่มีแนวคิดสวนทางกับคนทั้งโลก ก็คือซุยเป๋งคนนี้เนี่ยแหละครับ จำเหตุการณ์ในตำนานที่เล่าปี่ต้องดั้งด้นไปตามตื้อขงเบ้ง3รอบได้ไหมครับ ในรอบแรกเนี่ย เล่าปี่ไม่ได้เจอขงเบ้งนะครับ แต่คนแรกที่เล่าปี่เจอ และถึงกับเข้าใจผิดคิดว่าเป็นขงเบ้งก็คือซุยเป๋งครับ ลองจินตนาการภาพตามนะครับ วันนั้นอากาศหนาวเหน็บ หิมะโปรยปราย เล่าปี่กำลังร้อนรน อยากได้คนเก่งมากอบกู้บ้านเมือง ระหว่างเดินขึ้นเขา จู่ๆก็ได้ยินเสียงเพลงลอยมาแต่ไกล เป็นเสียงผู้ชายร้องเพลงอย่างอารมณ์ดี เนื้อหาเพลงนั้นกระแทกใจมากครับ เขาร้องประมาณว่า ฟ้าถล่มดินทลาย ใครจะไปสน คนเก่งแย่งชิงความเป็นใหญ่ สุดท้ายก็กลายเป็นแค่กองดิน สู้เรานอนดูเมฆลอยไปลอยมา จิบเหล้าชมจันทร์ ไม่ต้องไปรบราฆ่าฟันกับใคร สบายใจกว่าเยอะ คุณผู้ฟังครับ แค่เนื้อเพลงนี้ ก็บอกตัวตนของซุยเป๋งได้หมดเปลือกแล้วครับว่า เขาไม่ได้ไม่รู้เรื่องโลกภายนอกนะ เขารู้ดีเลยล่ะ ว่าข้างล่าง แย่งชิงกันแทบตาย แต่เขาเลือกที่จะมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ เล่าปี่เห็นชายคนนี้ดูสง่า หน้าตาผ่องใส เดินทอดน่องสบายใจ ไม่มีความทุกข์ร้อนใดๆ ก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นขงเบ้ง รีบเข้าไปทักทันที ท่านคืออาจารย์ขงเบ้งใช่ไหมครับ ชายคนนั้นยิ้มและตอบกลับว่า เปล่าครับ ผมชื่อซุยเป๋ง เป็นเพื่อนของเขา เล่าปี่เห็นว่าเป็นเพื่อนของคนเก่งก็เลยชวนคุย นั่งลงระบายความในใจครับ แกบอกว่า ท่านซุยเป๋ง ตอนนี้บ้านเมืองลุกเป็นไฟ ผมทนเห็นชาวบ้านเดือดร้อนไม่ได้ ผมต้องทำอะไรสักอย่าง ผมอยากกอบกู้ราชวงศ์ฮั่น ท่านพอจะช่วยผม หรือแนะนำอะไรผมหน่อยได้ไหม ซุยเป๋งวางถ้วยชาลง แล้วถามกลับนิ่มๆว่า แล้วท่านคิดว่าท่านคนเดียวจะไปฝืนกระแสน้ำเชี่ยวไหวหรอ เล่าปี่เถียงทันทีครับ ไหวไม่ไหวไม่รู้ แต่ลูกผู้ชายเกิดมาต้องสู้เพื่อคุณธรรม ซุยเป๋งเลยสวนกลับไปประโยคหนึ่งที่ผมชอบมาก เขาบอกว่า ท่านเล่าปี่ การรักษาคนป่วย ท่านต้องดูชีพจรคนป่วยก่อน ถ้าชีพจรมันแตกซ่าน ร่างกายมันพังไปหมดแล้ว ท่านไปฝืนอัดยาแรงเข้าไป คนไข้จะตายเร็วกว่าเดิม บ้านเมืองตอนนี้ก็เหมือนคนป่วยใกล้ตาย ราชวงศ์ฮั่นมันหมดอายุขัยแล้ว ท่านจะไปฝืนยื้อชีวิตคนที่หมดอายุขัยทำไม ปล่อยให้มันพัง แล้วรอสร้างใหม่ในเวลาที่เหมาะสมไม่ดีกว่าหรือ แล้วเขาก็ทิ้งท้ายแบบนิ่มๆว่า คนฉลาดจริงนะ เขารู้ว่าควรทำอะไรในเวลาไหน ผมชอบความสงบ ขออยู่แบบนี้ดีกว่า เชิญท่านตามสบายเถอะ แล้วซุยเป๋งก็เดินจากไปครับ ทิ้งให้เล่าปี่ยืนงงอยู่ตรงนั้น ทีนี้เรามาถอดรหัสเรื่องนี้กันในมุมมองของจิตวิทยาก่อนครับ เจอช็อตเมื่อกี้เข้าไป เป็นใครก็จุกครับ มันคือการปะทะกันระหว่างคนแบกโลกกับคนปล่อยวาง ถ้าฟังเผินๆ เราอาจจะมองว่าซุยเป๋งเป็นคนขี้แพ้หรือเปล่า ทำไมดูท้อแท้จัง แต่จริงๆแล้ว สิ่งที่ซุยเป๋งกำลังทำเขาเรียกว่า การมีการยอมรับความจริงอย่างถ่องแท้ครับ มนุษย์เราทุกข์เพราะอะไรครับ ส่วนใหญ่เราทุกข์เพราะความคาดหวังไม่ตรงกับความจริง เล่าปี่คือตัวแทนของคนที่มีไฟแรงสูง เชื่อว่าฉันเปลี่ยนโลกได้ เชื่อว่าต้องสู้ยิบตาห้ามยอมแพ้ ซึ่งในทางจิตวิทยามันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ครับ ระหว่างความมุ่งมั่นกับการฝืนธรรมชาติ การพยายามดันก้อนหินขึ้นภูเขา ทั้งที่หินมันหนักเกินแรงเรา บางทีมันไม่ใช่ความเก่งนะครับ แต่มันคือการทำร้ายตัวเอง และก่อนที่เราจะไปถึงทฤษฎี ผมอยากเล่าเกร็ดเล็กๆที่หลายคนอาจไม่รู้ครับจริงๆแล้วในแก๊งเพื่อนสนิทของขงเบ้งเนี่ยไม่ได้มีแค่ซุยเป๋งคนเดียวนะครับยังมีเพื่อนคนอื่นๆอีก 2-3 คนเชื่อไหมครับว่าเพื่อนคนอื่นๆ สุดท้าย ก็ทนแรงเย้ายวนของลาภยศไม่ไหว ยอมลงไปรับราชการกันหมด บางคนไปทำราชการเล็กๆน้อยๆแล้วก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ มีแค่ซุยเป๋งคนเดียวครับ ที่ใจแข็งดั่งหินผาเพื่อนไปกันหมดแต่เขายังยืนยันคำเดิมว่าไม่ไป เพราะเขามองข้ามช็อตไปถึงตอนจบแล้วครับ ลองดูเพื่อนรักของเขาอย่างขงเบ้งสิครับ ขงเบ้งเลือกเดินทางสายกู้ชาติผลลัพธ์คืออะไรครับ เขาต้องทำงานหนักตลอดชีวิตเครียดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ และสุดท้ายต้องตายกลางสนามรบด้วยอายุที่ไม่มากนัก ตัดภาพไปที่ซุยเป๋งครับ เขาได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในบั้นปลาย ไม่ต้องตายในสนามรบ ได้นั่งจิบชา มองดูพระอาทิตย์ตกดินจนแก่เฒ่า คำถามก็คือ ถ้าชีวิตของเราเกิดมาเพื่อหาความสุข ใครกันแน่ครับคือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆ คนที่โลกจารึกชื่อแต่ต้องทนทุกข์ทรมานหรือคนที่โลกจำไม่ได้แต่มีความสุขทุกลมหายใจ นี่เป็นมุมมองที่น่าคิดมากครับ และเมื่อเราเข้าใจจิตวิทยาพื้นฐานของซุยเป๋งแล้ว ผมอยากชวนมาลองดูให้ลึกขึ้นไปอีกครับ เพราะสิ่งที่ซุยเป๋งทำไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์ความรู้สึก แต่มันคือกลยุทธ์ชีวิตที่ฉลาดล้ำลึกมาก ผลสรุปออกมาได้เป็น4ทฤษฎีดังนี้ ทฤษฎีข้อที่1เห็นเกมขาดไม่จำเป็นต้องลงไปเสี่ยง สังเกตไหมครับซุยเป๋งมองออกเร็วมากว่าโจโฉจะไปได้ไกลและเล่าปี่จะมีเส้นทางที่ลำบาก แต่เขาเลือกไม่ลงสนามเองครับ ทฤษฎีตรงนี้ก็คือ คนที่อ่านเกมออกไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ลงไปเล่นเสี่ยงเองครับ ไม่ได้แปลว่าคนเห็นไกลจะไม่มีวันชนะนะครับแต่แปลว่าเขาไม่จำเป็นต้องชนะในสนามเดียวกับคนอื่น บางคนหน้าที่ของเขาคือการเป็นผู้หยั่งรู้ที่บอกว่าใครมีโอกาสชนะ การเป็นคนดูที่รู้ทันเกมปลอดภัยกว่าการเป็นผู้เล่นที่มองไม่เห็นอนาคตเยอะครับ เพื่อเห็นภาพชัดขึ้น ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเปรียบการกู้ชาติเหมือนการทำนา เล่าปี่คือชาวนาที่ขยันมาก เห็นพายุเข้าฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้างแต่แกก็บอกว่าฉันจะทำนา ฉันจะปลูกข้าวเดี๋ยวนี้ ฉันจะสู้ แล้วก็วิ่งฝ่าพายุออกไปผลก็คือข้าวมันปลูกไม่ขึ้นหรอกครับ แถมด้วยตัวคนจะตายเอา ส่วนซุยเป๋ง คือชาวนาที่นั่งมองฟ้าฝนอยู่ที่ระเบียงบ้านแล้วบอกว่าฤดูกาลนี้ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นหรอก รอให้พายุผ่านไปก่อน ดินแห้งแล้วค่อยว่ากัน คนภายนอกอาจมองว่าซุยเป๋งขี้เกียจแต่จริงๆแล้ว นี่คือปัญญาของคนที่รู้ฤดูกาลครับ เขาไม่ได้หนีงานแต่เขารู้ว่าการลงแรงผิดเวลามีค่าเท่ากับศูนย์ ทฤษฎีข้อที่ 2 ความฉลาดไม่ได้แปลว่าต้องใช้ให้สุด ซุยเป๋งรู้ตัวเองดีครับว่าเขามีปัญญาแต่เขาก็รู้ด้วยว่าถ้าเขาไปเล่นเกมอำนาจเขาอาจรอด แต่เขาต้องแลกกับชีวิตที่เขาไม่ได้อยากอยู่ นี่คือทฤษฎีการรู้ขอบเขตตัวเอง ไม่ใช่ทุกสนามที่คนเก่งต้องลงเล่น และไม่ทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามาให้เราต้องคว้ามันไว้ การรู้ว่าเราเก่ง แต่เลือกที่จะไม่ใช้ ถ้ามันไม่จำเป็น นั่นคือความเหนือชั้นครับ เรื่องนี้เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนการหุงข้าวครับ คนแบบเล่าปี่คือคนที่ใจร้อนหิวข้าวจัด พอเอาหม้อตั้งไฟปุ๊บ ก็เปิดฝาหม้อดูทุก5 นาที แล้วเร่งไฟแรงสุดพอคิดว่ายิ่งไฟแรงข้าวยิ่งสุกไว ผลก็คือข้าวไหม้ครับ หรือไม่ก็ข้างนอกสุกแต่ข้างในดิบก็กินไม่ได้ แต่คนแบบซุยเป๋ง คือคนที่รู้ธรรมชาติของข้าวครับ เขารู้ว่าการหุงข้าวมันต้องใช้เวลาของมัน เร่งไม่ได้เปิดฝาดูบ่อยๆก็ไม่ได้ หน้าที่ของเราก็คือรอครับ รอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วค่อยเปิดฝา ชีวิตของเราก็เหมือนกันครับ บางช่วงเวลา เราทำอะไรได้ไม่มากไปกว่าการรอให้ข้าวสุก การพยายามทำอะไรมากเกินไปในช่วงเวลาที่ต้องรอ มันไม่ได้ช่วยให้สำเร็จเร็วขึ้นครับ แต่มันทำให้เสียของเปล่าๆทฤษฎีข้อที่ 3 บางคนเกิดมาเพื่อชี้ทาง ไม่ใช่เดินแทน บทบาทสำคัญของซุยเป๋งคือเป็นคนแนะนำและยืนยันความเก่งของขงเบ้งให้เล่าปี่มั่นใจ แล้วเขาก็ถอยออกมา ทฤษฎีนี้บอกเราว่า คนที่มีอิทธิพลที่สุด อาจไม่ใช่คนที่อยู่หน้าเวที แต่อาจจะเป็นคนที่อยู่ข้างหลังคอยผลักถูกคนให้ขึ้นไปทำหน้าที่ ซุยเป๋งรู้ว่าตัวเองไม่ใช่พระเอก แต่เขารู้ว่าใครคือพระเอก และหน้าที่ของเขาจบลงเมื่อเขาชี้ทางให้พระเอกได้เจอกันครับ และทฤษฎีข้อที่ 4 การไม่เลือกข้าง ก็คือการเลือกอย่างหนึ่ง หลายคนอาจมองว่าซุยเป๋งโลเลไม่กล้าเลือกข้างไม่กล้าสู้แต่จริงๆแล้วเขาเลือกแล้วครับ เขาเลือกที่จะไม่เอาตัวเองไปผูกกับอำนาจ นี่คือทฤษฎีเรื่องเสรีภาพทางใจครับ ในวันที่ทุกคนต้องเลือกว่าอยู่กับก๊กไหนจะรับใช้ใคร ซุยเป๋งเลือกที่จะรับใช้ใจตัวเอง บางครั้งการไม่กระโดดลงไปในเกมความขัดแย้งนั่นแหละครับคือการรักษาอิสรภาพที่แท้จริง มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับคือเรื่องกับดักของความหวังดี ซุยเป๋งมองเห็นสิ่งหนึ่งในตัวเล่าปี่ครับ คือเล่าปี่เป็นคนดีมากอยากช่วยคนอื่นมาก แต่ซุยเป๋งกำลังสอนบทเรียนราคาแพงว่า บางครั้ง ความปรารถนาดีก็ทำร้ายตัวเราเองได้ถ้าเราไม่มีกำลังพอ เหมือนเราเห็นคนกำลังจมน้ำครับ ถ้าเราว่ายน้ำไม่แข็ง แล้วกระโดดลงไปช่วยสุดท้ายก็ตายทั้งคู่ ซุยเป๋งเลือกที่จะยืนดูอยู่บนฝั่ง ไม่ใช่เพราะเขาใจดำแต่เขารู้ว่า ฉันว่ายน้ำไม่แข็งพอที่จะไปช่วยใครในกระแสน้ำเชี่ยวขนาดนั้น การประมาณตนแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้เขารอดชีวิตมาได้ ในขณะที่หลายคนในยุคนั้น ตายเพราะอยากเป็นฮีโร่แต่ประเมินสถานการณ์ผิดครับ คุณผู้ฟังครับ มีความจริงข้อหนึ่งที่น่าเศร้ามากในยุคนี้ พวกเราหลายคนป่วยเป็นโรคกลัวการอยู่นิ่งๆครับ เราจะรู้สึกผิดทันทีถ้าวันหยุดและเรานอนเฉยๆ เราจะรู้สึกด้อยค่าทันทีถ้าถ่ายมือถือแล้วเห็นเพื่อนไปเที่ยวไปกินของดีๆได้เลื่อนตำแหน่ง เราถูกปลูกฝังว่าถ้าหยุดเดินเท่ากับถอยหลัง แต่ซุยเป๋งกำลังบอกเราว่าไม่จริงครับ การหยุดเดินเพื่อดูทิศทางลมฟ้าอากาศ มันไม่ใช่การถอยหลัง แต่เป็นการเตรียมพร้อมเพื่อที่จะเดินไปในทางที่ถูกต้องต่างหาก ลองถามใจตัวเองดูนะครับว่าที่เราวิ่งกันจนลิ้นห้อยทุกวันนี้ เราวิ่งเพราะเราอยากไปถึงเส้นชัยจริงๆ หรือว่าเราวิ่งเพราะกลัวคนอื่นหาว่าเราขี้เกียจกันแน่ คนส่วนใหญ่แพ้เพราะไม่กล้าหยุด แต่ซุยเป๋งรอดเพราะกล้าที่จะยอมไม่เล่นครับ บทเรียนสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้ซุยเป๋งสอนให้เรารู้ว่า คนฉลาดจริงไม่จำเป็นต้องอวดฉลาด คนที่มองเกมขาด ไม่จำเป็นต้องลงไปเล่นเอง และคนเก่ง ไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตไปแลกกับเกมอำนาจเสมอไป บางคน อาจดูเหมือนไร้ตัวตนในหน้าประวัติศาสตร์เพราะไม่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่เขาอาจจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุด เพราะเขาไม่ต้องเหนื่อยพิสูจน์ตัวเองให้ใครดูไม่ต้องเอาชีวิตไปแลกกับสิ่งที่ไม่ได้ต้องการ และได้เป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะครับ วันนี้คุณกำลังเหนื่อยกับการวิ่งในสนามของคนอื่น หรือคุณเจอสนามความสุขของตัวเองแล้ว ลองกลับไปถามใจตัวเองดูนะครับ แล้วถ้าคุณชอบเนื้อหาที่เจาะลึกทั้งจิตวิทยาและปรัชญาชีวิตผ่านสามก๊กแบบนี้ผมอยากให้ช่วยกันกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ตอนหน้า จะได้แจ้งเตือนทันที คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่ผมจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นครับ สำหรับวันนี้ทฤษฎีใจ Mind Insight Podcast ขอลาไปก่อนครับ ดูแลใจตัวเองให้ดีแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ